เป็นเหมือนคนจูบกันผาจูบกันจริงๆด้วย หวาดเสียวผ่านไปเอาเดี๋ยว คือไปรอตรงนู้นก็ได้ หลุมฝังศพมนุษย์โบราณอันนี้รอยอะไรเหมือนรอยเท้าสัตว์เลยอะอย่าบอกนะว่าขึ้นไปบนนี้โอ้ ทุ่ม ไต่หินของจริงทางนี้ทางนี้ทางนั้นไหลตกเขาแน่นอนโอ้โห สวยมาก1 2 3 4 5วีน่ารักแล้วแล้วแล้ว มาแล้ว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 กินนมแล้ว อุ้ย ลูกชิ้นแดง <laughs> ตลกเนาะ สวัสดีเช้าวันที่ 6 ของทริป เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปกางเต็นท์กันที่สวนสนบ่อแก้ว กางเต็นท์ท่ามกลางต้นสนสวยๆ เดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติออบหลวงไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เล็กๆน้อยๆชมธรรมชาติกัน
ไกลไหมเนี่ย ยาวไหมเส้นทางยาวไหม
ก็ ที่เดินน่ะเหรอ
เออ
ที่อ่านมาก็บางคนเขาก็เดินกันทั้งหมดประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้
หอบไว้รอเลยอะ
<laughs> หอบละ ประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูปอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นทางลาดยางตรงๆใช่ไหมเรียบๆใช่ไหม
ไม่ใช่เดิน
<laughs> ชมวิวใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
แน่นอน
น้ำฝั่งขวาเยอะมากเลยอ่ะ
มันจะถึงถนนแล้วนะ
คือ อันนี้คือปกติเหรอ
ใกล้ถนนมาก
แต่ว่าน้ำสีเข้มๆ พอคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหน้าฝนน้ำก็เลยเยอะ
น้ำเยอะไหม
ใช่ปกติคงจะน้อยกว่านี้แหละ โอ้โหตรงนี้จะถึงถนนแล้วอ่ะ เราน่าจะต้องไปซื้อตั๋วข้างในหรือเปล่า ไม่ใช่ตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงไป
สวน
อีกแล้วก็เลี้ยวขวา นี่ ถ้าจะมาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติต้อง
อ๋อ
มาตรงนี้ช่องแคบเขาขาด หรือว่าผาจูบกัน นี่ต้องเข้ามาตรงนี้ ซื้อตั๋วก่อนจ้าผู้ใหญ่2 คนค่ะ
ผู้ใหญ่2 คนรถ1 คัน 70 บาทเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ ที่นี่มีกางเต็นท์ด้วย
ไปทางไหนครับผมทางนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ วน
เมื่อกี้ทั้งหมด70 บาท สวัสดีค่ะอ๋อ
ไม่ได้ตรวจครับแต่ว่าจะขออนุญาตแนะนำเส้นทางให้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดนี้นะครับเนาะเราเดินไป150เมตรจะเจอออบหลวงหรือว่าเขาช่องแคบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นถ้าเราจะเดินไปที่สะพานก็ เดินขึ้นไปอีก110เมตรมันจะเป็นสะพานข้ามออบนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะแนะนำเป็นเส้นทางสั้นๆให้ก่อนนะครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าโดยรวมทั้งหมดมันก็จะอยู่ที่1.5 กิโลนะครับผม
ค่ะ
มันจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับมันก็จะมีเป็น หลุมฝังศพของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
ค่ะ
หลุมฝังศพตรงนี้ก็จะอายุก็ประมาณราวๆ 2,000 ถึง 3,000 ปีนะครับผม จากนั้นก็เราก็จะเดินอีกจุดหนึ่งก็จุดที่7ก็มันจะเป็นภาพเขียนโบราณนะครับจุดนี้ก็
ค่ะ
อายุก็อยู่ประมาณที่ 6,000 ถึง 12,000 ปี
ค่ะ
นะครับเนาะขึ้นไปก็ภาพก็จะเริ่มลางๆกันบ้างแล้วนะครับเนาะก็จุดที่9มันก็จะเป็นจุดชมวิวดอยผาช้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดนี้เส้นทางมันจะขึ้นไปค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เป็นเส้นทางเดียวแล้วก็กลับลงมาทางเดิมนะครับในส่วนด้านนี้มันก็จะเป็นในของความหลากหลายทางธรรมชาตินะครับเนาะมันก็จะมีเป็นดินโพรงตาน้ำความหลากหลายของป่าเต็งรังว่าจะเป็นบ่อพักโซนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นก็จะแนะนำไปถึงจุดนี้ก่อนนะครับเนาะดูแล้วถ้าจะเดินไปต่อก็จะแนะนำ
ค่ะ
จุดที่7หรือจุดที่9นะครับเนาะแล้วก็กลับลงมาทางเดิมตรงนี้
ค่ะ ก็คือถ้าเดินแค่ตรงนี้ก็ประมาณกี่เมตรคะ
มันอยู่ประมาณ700เมตรครับ 700-800 เมตรประมาณนี้ครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับขอบคุณครับ
700 เมตรโอเค <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะ ตรงนี้สามารถมานั่ง กินข้าวกินน้ำได้กินอาหารได้นี่ชมวิว เดี๋ยว ดูวิวก่อน ไป ตอนนี้ บ่ายโมง 20แต่ว่าเราจะเดินไปถึงแค่ตรงจุดชมวิวแล้วก็จะกลับทางเดิมก็น่าจะใช้เวลาไม่นานเราน่าจะเดินไปแค่ ครึ่งทางเหมือนที่เจ้าหน้าที่แนะนำนั่นแหละเดินไปจนถึงจุดชมวิวแล้วก็จะย้อนกลับทางเดิม เดินมานิดเดียวเองเห็นแล้วอะ ช่องแคบออบหลวงอะเห็นแล้วสวยมาก ออบอะแปลว่าช่องแคบเป็นช่อง หลวงอะแปลว่าใหญ่ก็คือเป็นช่องแคบใหญ่ โอ้ อุ้ยจริงๆด้วยเป็นเหมือนคนจูบกัน นี่ เป็นเหมือนคนจูบกัน
ใช่
ผาจูบกันจริงๆด้วยแล้วก็ข้างล่างนั้นจะเป็นแบบเป็น ช่องหินน้ำไหลลงไปอ่ะช่องเขาอ่ะปอคิดว่าเราน่าจะต้องเดินข้ามสะพานอันนี้ไปสะพานบนนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกเราไม่ใช่หรอว่าเดินขึ้นไปแล้วก็ข้ามบันไดไป สวยมากไปกันต่อ เส้นทางศึกษาธรรมชาติดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์มีระยะทางประมาณ 1,500 เมตรใช้เวลาประมาณ 1.5 ชั่วโมงน่าจริงๆด้วยที่ปออ่านมาเขาเดินกันประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าเดินครบทุกสถานีอะแต่เราจะเดินไปครึ่งหนึ่งตามที่เจ้าหน้าที่บอกก็คือไปจุดชมวิวเสร็จแล้วก็จะย้อนกลับมาทางเดิมห้ามเข้าหลัง 5 โมงเย็น โหตรงนี้ปกติมีรอยน้ำไหลลงมานะเนี่ย
ใช่ ลอยน้ำลงมาเวลาน้ำเยอะนะ นี่ก็น้ำตกอีกอันหนึ่งเหมือนกันแหละเนี่ย ก็ลงไปนี่ ทางนี้ รวมกัน
นี่ตอนนี้เรามาใกล้ผาจูบกันมากกว่าเดิมอีก เราขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งโน้น โอ้ หวาดเสียว โอ้ ตรงนี้เห็นน้ำแบบไหลลงมาทางนี้ชัดมากอ่ะ อย่ามองนานนะพี่อุ๋ยอย่าจ้องน้ำไหลนาน
เวียนหัว
เวียนหัว
เดินไปเร็วๆบนสะพานอยู่มันสะพานไม้ที่เดินไป อย่าค้าง
โอ้
ลง สูง ตรงกลางสะพานน่าสวยสุดไหม
ที่นี่อำเภอฮอด เป็นไงพี่อุ๋ย
เรามันเตี้ยพี่เสีย
พี่บอก รีบเดินเร็วๆหน่อย
เร็วๆหน่อยไม่ชอบ
นี่ดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งขวามือเป็นช่องเขาอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยแล้วน้ำที่ไหลมาตามที่ทางที่เราเห็นอ่ะ
เรามันเตี้ยแล้วเร็วรีบเดิน
พี่อุ๋ยไปรอตรงนู้นก็ได้ ไปรอฝั่งนู้นก็ได้
มาเร็วๆสูงรีบมา เรามันเตี้ย
สะพานน่ะแข็งแรงอยู่ เรียกพี่อุ๋ยมาถ่ายก่อนเอาไปรอฝั่งนู้น
ไปเรามันกลับเรามัน
ขานไปเอาเดี๋ยว
ลมมันจะพัดเร็วๆลมมันพัดแรง ลมมันแรงมา
ไป
ลมแรงลมแรง
โอเค ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เส้นทางศึกษาธรรมชาติ หลุมฝังศพมนุษย์โบราณและภาพเขียนสีโบราณ ไปทางนี้โอ้โหไม่น่าเลยทำไมพี่อุ๋ยมัดเชือกรองเท้าใหม่ ตรงนี้จะเป็น เดินไต่หินไปหินใหญ่เดินง่ายอยู่ แล้วก็หินไม่ได้แหลม ก็สูงก็เยอะอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้จำไม่ได้แล้วว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเดินขึ้นไต่หินเนี่ยยาวเท่าไหร่ เย้ ถึงทางเรียบแล้ว หลุมฝังศพสุสานมนุษย์โบราณ
เนี่ย
ใช่ เขาจะเอาหินมาล้อมเอาไว้อย่างนี้เนาะ
เป็นฝังศพ สมัยโลหะตอนปลาย
อ๋อระหว่างทางเขาก็จะมีเขียนชื่อต้นไม้อย่างนี้ลกฟ้า หญ้ามื่น ให้เราได้ดูต้นไม้แล้วก็ รู้จักต้นไม้ไป ในตัว อันนี้ตูมกาขาวหินแกรนิตและดินโป่งอันนี้คืออะไร
95 เมตร
95 เมตรที่เราจะต้องไป
มันจะแปลว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้ต้นเต็ง ต้นใหญ่ ต้นเหมือดจี้ <laughs> ชื่อน่ารักมากเลยเหมือดจี้ ว้าว <laughs> ขึ้นหินอีกแล้ว ต้นมะขามป้อม
มีลูกไหม
ไม่มี
ไม่มีถ้ามีจะปีนให้นะ
<laughs> เขาจะมีป้าย บอกทางอยู่ หินแกรนิตหินแร่โบราณ ภาพเขียน120 เมตร <laughs> ไต่หินอีกแล้ว อันนี้รอยอะไร เหมือนรอยเท้าสัตว์เลยอะ เนี่ย เป็น คู่
แล้ว
เป็นคู่อย่างเงี้ยเป็นกีบๆนี่
กวางไหม
อุ้ยตรงนี้ชัดมาก นี่อ่ะ เป็นกีบๆอย่างนี้เลย กีบๆอย่างนี้เลย
โอ้โห ไม่น่ามีต่อ ที่ขึ้นตอนนั้นแหละ
นั่นน่ะสิก็ป้ายไปทางโน้นอ่ะ
ใช้
อย่าบอกนะว่าต้องปีนผาเมื่อกี้ใหญ่ๆขึ้นไปชมวิวอ่ะ <laughs> ป้ายไปชี้ไปทางนี้อ๋อนี่
ทางเดิน มีสะพาน
ภาพเขียนโบราณแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะลางๆหน่อย ไม่รู้เราจะเห็นหรือเปล่า ตรงไหนตรงไหนเอ่ยอ้าว อันนี้เป็นป้ายผาแล้วอ่ะไม่เห็นภาพเขียนโบราณเลยอ่ะ ผาช้างจิตรกรรมโบราณนี่นะเป็นรูปแบบนี้ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยหินกลางโบราณ 28,000 ปีมาแล้วนี่หรือเปล่า
นั่นน่ะใช่เลยนั่นแหละลางๆนั่นแหละ
นี่ไหม
นั่นแหละรูปเขาขีดๆขึ้นมารอยขาวๆ
เดี๋ยวต้องซูม ตรงนี้
ขาวๆนั่นแหละที่พอเห็น
ผมคิดว่าตรงนี้แหละ
นั่น
โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว
เส้นเต็มเลย
นี่
นี่ลากลงไปเลยเนี่ยทั้งแถบเลย
ใช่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 
ต้องแถบดำๆลากลงไปเลย
ใช่หมดเลย
อ๋อใช่
ผาช้างหรือว่ากิจกรรมโบราณเนี่ยพื้นที่จุดนี้เคยเป็นที่อาศัยพักแรมและเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยหินกลางประมาณ 28,000 ปีมาละ นานมากเลย
ต่อไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นจุดชมวิว จุดชมวิวดอยผาช้าง เลี้ยวซ้าย หา
ทางซ้ายถูกแล้วใช่
เหมือนจะไกลเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าขึ้นไปบนนี้ ฮึบ ฮึบ อ้าว ห้ามเข้าอ๋อห้ามตรงไปให้ไปทางซ้ายโปรดอย่าออกนอกเส้นทางเขาเขียนไว้ โอเคห้ามตรงไปนะ ต้องเลี้ยวซ้ายเท่านั้นคือจุดชมวิวโอ้โหจริงๆด้วยเราต้องขึ้นไปบนหินนั้นจริงๆ
ตรงนี้เหรอ มา
เราไม่ได้ขึ้นแค่ชั้นตรงนี้นะ ขึ้นไปนี่และคิดว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลยแหละถึงจะเห็นจุดชมวิวอะ โห ไปทางไหน ลองนี้แล้วกัน ตรงนี้ร่องแคบนะพี่ระวัง โอ้อันนี้เรียกว่าไต่หินของจริงวิเฮด เอาไปทางนี้นี่ <laughs> ผิดทาง โอ้ โหตรงนี้กินพลังไปเยอะเลยอ่ะ <laughs> กินพลังงานไปเยอะ อึบ อึบฮะฝนตก
ลมเสียงลม
โอ้ยไม่ใช่เสียงลมพัดใบไม้
แรงมากเลย โอ้โหเสียงลมแรงมากเลยข้างบน
เอ้ยจ้ะ เฮ้ย
อย่าระวังอย่าหงายหลังนะ กิ้งเลย
โอ้โห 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 ไม่อยากหันหลังมองเลย โอ้โห ทางนี้ทางนี้ทางนั้นไหลตกเขาแน่นอน
เออช่างถูกแล้ว อันเล็ก
เฮ้ย โอ้โห คุ้ม สวยมาก คุ้มค่ากับที่ขึ้นมาน่าจะเป็นเส้นที่เรามาไหม
ใช่นั่นแหละ
แล้วก็เลียบแม่น้ำนู่น
เรียกไปนามา เดินขึ้นมาเรื่อย แล้วขึ้นมาบนผานี้
โอ้โห ไอ้ไกลอะไม่ไกลเท่าไหร่หรอก แต่ตอนปีนหินนะมันเหนื่อย ฝั่งนู้นภูเขาสลับซับซ้อนเลยอะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วเจอกันข้างล่างนะจ๊ะ เมื่อกี้ที่เราอ่านตรงป้ายใช่ไหมตอนขาจะขึ้นไปเขาบอกว่าถ้าเดินรอบนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ของเราอ่ะ เดินครึ่งหนึ่งไปกลับใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> รวมพักด้วยนะ ครึ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกางเต็นท์กันต่อที่สวนสนบ่อแก้วจ้า จากอุทยานแห่งชาติออบหลวงไป จุดกางเต็นท์สวนสนบ่อแก้วก็ประมาณ ไม่ถึง20 กิโลใกล้ๆกัน แม่ฮ่องสอนตรงไปเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวเราจะมีอยู่นะที่แม่ฮ่องสอนน่ะ รอชมได้เลย แม่ฮ่องสอนครั้งแรก <laughs> ห้วยลึก ห้วยกิติ สุดเขตอุทยานแห่งชาติออบหลวง แล้ว ป่าในเมือง ลูกชิ้นทอด ดีค่ะ เอา ปออยากกินลูกชิ้นแดง
อือฮึ
เลือกได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้ถ้าจะมากางเต็นท์ต้องติดต่อยังไงคะหรือว่าเข้าไปเลย
ถ้าจะกางข้างนอกไม่ต้องติดต่อก็ได้ แต่ถ้าอยากจะกางข้างในเพื่อความสะดวกสบายมันจะมีห้องน้ำอะไรฟืนไฟมี
ค่ะแต่ อ๋อค่ะก็คือติดต่อยังไงคะหรือว่าเข้าไปเลย
คือเปิดประตู
ที่กั้น
ปิดแล้วก็คือ
แล้วก็เข้าไปเลย
ใช่
จะมีเจ้าหน้าที่ข้างในใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ตอนเย็นมีไอ้เจ้าหน้าที่คนงานที่เขานอนอยู่เนี่ย
อ๋อ
4-5
ขอบคุณค่ะ
เอ
ลูกชิ้นร้อนๆเดี๋ยวเราขับเข้าไปเลยไหม
ได้ไม่เลย
เปิดยังไงอะ เปิดยังไงนะ เปิดยังไง เปิดไม่เป็น
เนี่ยมันยกนี่หนักมากเลยไปสู้
อ๋อโอเค
นี่เหรอ
มาเดี๋ยวปอจะยิงจับโอ้
เราจับไว้เออ จะมาเอาคืนบอพิงไว้
<laughs> อุ้ยน้องหิวไหมอ่ะปอมีขนมกินนมไหมกินนมไหมอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเอานมให้ เดี๋ยวขนมให้รอแป๊บนึงไหนเรามีขนม เอาไก่เนาะ นี่ หอมมาก อ่ะ
อื
เอ้ย นี่มีอีกรสนึง นี่เป็นรสนม นม หอมปะล่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบายอยากกินอีกตามเข้าไปข้างในนะ เข้ามาข้างในร่มรื่นมาก
ว้าวไม่ร้อนเลย มีต้นสนก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยดูดิ
ใช่ต้นสนต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆเลย เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในถ้ากางข้างนอกก็คือไม่ต้องติดต่อใครแต่ว่าถ้าจะมากางข้างในก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อข้างในก่อน หาที่จอดกัน อุ้ยหมาน้อย อุ้ยเต็มเลยนู่นอุ้ย1 2 3 4 5อุ้ย ไปเร็ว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 อุ้ยน่ารักนำไปนำไปแล้วนำไปแล้ว <laughs> ขี้เล่นนะอุ้ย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  เหมือนรู้ว่าเรามีขนมเลยอุ้ยพันเต็มค่ะ เดี๋ยวเอาขนมมาให้เดี๋ยวเอาขนมมาให้ ดูดิดูเขาเป็นดิดูเขาเป็นดิดูเขาเป็นดิโอ๊ย
มามามา
กินนมไหมเห็นไหม
ไปเร็วไปเร็วแล้วขนมมาแล้วขนมมาแล้วไปกินนมไปกินนมนี่เดี๋ยวลงไปกางเต็นท์ข้างล่าง ไปกินนมแล้วไปกินนมไปกินนมเร็ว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  ไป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 วิ่งไปเร็วตามรถไป มาเร็ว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 กินนมแล้ว ปุ๋ยทำไร
ช่วย
ช่วย
ชิ้นเมื่อกี้น่ะไปกินอาหารน้องๆไปอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไปกินตรงนู้น ไปเอาขนมน้องเร็ว
ไม่
ขอคำนึงก่อน
พอจะให้ลุมวิวอย่างนี้แหละ น่ารักอ่ะ
ขนมอยู่นู้น
โอ้โหความพยายามของเขาเขาจะขึ้นไปกินลูกชิ้น เอาแถวเอาแถวนี่มากินมันปูน นี่นี่ลูกนี่ลูก นี่นี่นี่
สองคนเลยใช่ไหม จำตัวนี้ไม่ได้ทำ
รอบสองรอบสองเร็วเร็วรอบสอง อุ้ยกินเร็วมากอ่ะ มาเร็วมาเร็วรอบสอง นี่ลูกชิ้นมาจะไปทางนู้นแล้ว ไม่มีใครสนใจขนมเลยอ่ะ
อร่อยแน่นอน เก็บก่อน
อะไร
เดี๋ยวน้องหมา
ให้เขากินอันเดียว ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนู้นใกล้ๆที่เราจอดรถเมื่อกี้แหละ ตรงที่เราจอดรถตอนที่เข้ามาตอนแรกแล้วก็ค่ากางเต็นท์เจ้าหน้าที่บอกว่าแล้วแต่เราจะ ให้เป็นการบำรุง บรรยากาศคือร่มรื่นมาก สุขา ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ดู ตามมาถึงห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำตัวเล็กออกมาออกมาแล้วแล้ว แล้วก็ข้างๆจะเป็นห้องน้ำใหม่ที่ยังไม่เปิดให้ใช้บริการกำลังสร้างอยู่อ๋อ อันนี้ ไม่ใช่ต้นสนนะ
ต้นยูคามีต้นใหญ่ๆเลย
ใช่ไหม ต้นยูคา
ใช่หมดเลยนี่ต้นนี้ก็ใหญ่นี่ โอ้โหมีต้นใหญ่เลยเนี่ยนี่ใหญ่กว่าอีกซ้ายมือนี่
โอ้ต้นนู้นใหญ่กว่า นี่
ต้นยูคาลิปตัสนะ
ต้นสนก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ต้นก็ใหญ่
โซนนี้
ต้นเลยเอาไว้และคุณแค่ทั้งสาม
ทำไมเหลือ3ล่ะไปไหนหมดแล้ว ฮะ
จำกันให้ได้นะคราวหน้ากลับมาโตแล้วเดี๋ยว
เขาหน้ากลับมาจะจำกันได้ไหมเนี่ย
จำได้นะหมาความจำดี เฮ้ยทำไมวิ่งอย่างนั้นนะแคสซีเยี่ยวปะเนี่ย
<laughs> ไหนนี่เหรอ
เนี่ยมันจะแซงอ่ะ เฮ้ยล้อหลังจะแซงแล้วนะ
<laughs> รถหลังแซงล้อหน้า
มันลงเนินมันลงเนิน ลงเนิน
ทำไมวิ่งงั้นนะ โอ้โหนี่ต้นอะไร มีป้ายอยู่ตรงนี้ ต้นเหียง โอ้โห ใครถึงก่อนได้กินขนม2 อัน เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้เจ็บเจ็บ นี่ลูกตรงนี้ เออ เหนื่อยแล้ว เสียงนกร้องเพราะมากเลยพี่อุ๋ย เย้เสร็จแล้ว ต้มน้ำเลยไหม
ประมาณ100 องศา
ครับ
โอเค
อันนี้เป็น ไฟที่เราต่อมาจากรถของเรานะเอามาต้มน้ำกิน เหมือนเดิมจ้า <laughs> บะหมี่สำเร็จรูป <laughs> ระหว่างรอเดี๋ยวเรามากินแหนมกับพริกที่เราซื้อมาจากตลาดชุมชนแม่กลางหลวงมีพริก2แบบนะเราซื้อมา2ร้านมีพริกแบบเม็ดเล็กๆกับ พริกเม็ดแบบนี้ แหนม2เม็ดพร้อมกันเลย
โอ้โห
<laughs> กินกับแหนม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ปอไปอ่านมาที่สวนสนบ่อแก้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจวัตถุดิบเพื่อทำเนื้อเยื่อกระดาษจะมีเนื้อที่ประมาณ 2,072 ไร่ไม่น่าแหละที่นี่ถึงมีทั้งต้นสนแล้วก็ต้นยูคาลิปตัสซึ่งเขาเอาไปทำกระดาษทำอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ยัง
จะเดือนแล้ว92แล้ว
นี่ถั่วอันนี้ก็ซื้อจากตลาดชุมชนแม่กลางหลวงนะเนี่ยตอนที่เราไปน้ำตกแม่ยะเป็นตลาดชุมชนเล็กๆน่ารักน่ารักพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมาก กรอบมาก อุ้ย ลูกชิ้นแดง เรียบร้อยเรากินได้เลยจ้า
พอ บะหมี่สุกแล้วมั้งบัดนี้
หนึ่งขออัพติ๊กต็อกแป๊บหนึ่งต๊อกต๊อก โอเค มาดูกัน โอ้โห ยังร้อนอยู่นะพี่อุ๋ย sorry นะเวลาแบบเดินทางไกลก็จะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ่อยหน่อยนะพี่อุ๋ย
นี่แหละง่ายดี
แม่ครัว
ง่ายดีเลย
แม่ครัวถ้าแบบว่าแคมปิ้งกางเต็นท์ใกล้ๆบ้านก็จะ เมนูจัดเต็มหน่อยแต่ถ้าแบบ เป็นทริปที่ยาวๆอ่ะปอก็จะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ่อยมากไม่งั้นอ่ะเราจะไม่มีเวลาเที่ยว เราดูหนังกันไหมพี่
พอดีนะ
อยากดูหนังกันไหมวันนี้แบบชิลๆ <laughs> ตลกเนาะ
พาเองสิ
<laughs>
ทีหลังพาเองนะ
ได้เลย พาพี่ไปไหนไม่รู้นะ เห็นไหมพี่เป็นพาปอนมากเลย